ไหม มิจีรี
โอ้ ยเชื้อกำลังเดินอยู่นั่นน่ะ
เออเสือ
เอ้ยมันกำลังเดินอยู่นั่น
โอ้ยปวกเต็มหมดเลย
อะไร
ปวก
ปวกอะไร
วันเดียวปวกหมด
โอ้โห
ไหน
นั่นนู่นนู่น
เออเฮ้ยเอาปวกออกก่อน
นู่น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  โอ้ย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 
ปวกกินหมดแล้ว
โอ้
เดี๋ยวจะกินเห็ดหมด้
โอ โอ้ย โอ้ยพี่น้อง
เฮ้ย นี่ไงแอน
อะไร อุ้ยอะไร
เฮ้ยได้หนึ่งดอก
เฮ้ยเดี๋ยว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 
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหน
นี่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 
ไหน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 โอ้โหส่องก่อนโอ้ ใหญ่มากเลย
เก็บไปแกงเลย
เออใหญ่มากเก็บไปเก็บไป
เดี๋ยวมันจะแฟบก่อน
เออ นู่นนู่นนู่นอันนั้นด้วยไปเปิดดูสิ
นี่เดี๋ยวจะแฟบก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้กิน
เออนั่นนะไปเปิดดูสิใช่ไหมน่ะ ใช่ใช่ใช่ เอ้ย
นี่ไง
โอ้ยโอ้
เฮ้ยไข่บักใหญ่เลย
โอ้ ไปโชว์ก่อนโชว์ก่อนนะโชว์ก่อน
เก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้ยดาด้ายังได้เยอะกว่าเราอีก
นี่ เฮ
เอาโช้ว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์หันมาหันมาเออ
ยได้พอแกงแล้วนี่
ไหนไปดูทางนู้นเนี่ยไปดูทางนู้นอีกเผื่อมันออก
ไม่มีไม่มี ไม่ได้พอแกงแล้ว
ยังไงข้างนู้นน่ะที่เธอยังเปิดไม่หมดเลย เออไปไปดูสิเห็นไหมมันก็ค่อยๆออกมันจะออกอะไรเร็วเถ
ค่อยก็ว่ามันไม่ออกเนาะ
เออ มันก็ออกไปเรื่อยๆ
ยังไม่มีเลย ตอนแรกนะอันนี้แหละออกเยอะแต่ว่ามัน มุดไปเลยมันหายไปเลยฮะสีได้เหมือนเดิม
นะอันนี้เชื้อรากำลังเดินนี่อยู่ข้างบนนี่ เนี่ยเชื้อราเห็นไหม
ปิดแล้วปิดแล้วเดี๋ยวมัน
เออ
จะงอก
เธอใส่กี่ห่อเนี่ย
ครึ่งหนึ่งน่าจะ2 ห่อครึ่ง
ว่าอยู่ว่าทำไมมัน
FC ทุกท่านนะคะขอบคุณ FC ท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแอนแฟมิลี่นะคะไปเดี๋ยวพาไปดูนะ คู่หูเราเข้าไปหาเห็ดนะเห็ดปลวกหรือเปล่าไม่แน่ใจไปเดี๋ยวไม่ทันหาเห็ด นี่นะคะ เมนูผัดผักบุ้งนี่นะ FC มาหาเห็ดดู นี่นะกำลังออกยอดใหม่เลย โอ้ยชมออกยอดใหม่สวยมากเลยดู โอ้ยดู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  โอ้ยเยอะมากเลยดู
แม่แล้ว
โอ้ดู
ถ้าเรา
วันนั้นมาเด็ดยังน้อยอยู่เลย
งามขนาด
โอ้ งามงามงาม
เฮ้ยงาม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 
งามโอ้โห
เก็บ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 
โอ้ยอันนี้ก็มีน้ำอีกพี่น้อง
นะ
โอ้งามมากเลยพี่น้อง
เราก็เก็บนะให้ที
เอ้ย
ยิ่งเก็บมันยิ่งแตกนะถ้าเราไม่เก็บแล้วมันสิแก่เด้อ
เออ โอ้งามมากเลยงามมากงามมาก
ถ้าเราไม่เก็บแล้วมันจะแก่เลยนะ
เฮ้ย
นี่ถ้าเอามีดมาเนาะใส่ใบมันออกเนาะ
เออ
นี่งามหลายนี่
โอ้ย โอ้ยหอมมากกลิ่นหอมมาก
นี่แหละ
หากินหากิน
ชะอมน่ะเขาเก็บแบบนี้แหละ ถ้ามันแก่นะมันขม
ใช่ไหม ต้องกินแบบอ่อนๆนี้ใช่ไหม
อ่อนให้มันเก็บเรื่อยๆ
โอ้โห
ให้มันขึ้นเรื่อยๆ
เราก็เก็บกินน้ำพริกน้อง
ชะอมหน้าฝนนะชะอมหน้าฝนต้องให้อ่อนๆแบบนี้มันจะหอม
มองไปน่าจะเจอเห็ดปลวกออกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยวปีหน้ามั้ง เราเอาใบไม้มาทับถมกันไว้เยอะๆแล้วก็ปีหน้ามันก็
มันก็จะออกเยอะใช่ไหม
ปีหน้ามันก็จะออกเยอะ อยากจะเห็นแบบว่ามองมาแล้วขาวจูนพูนน่ะนะเนาะ
ขาวจูนพูนเลยอย่างนี้เนาะ
อยากจะเห็นแบบนั้นละเห็นไหมหญ้าก็ไม่ขึ้นเนาะ
โอ้ดู
น้องแอน
จ้ะ
หญ้าก็ไม่ขึ้นเนาะ ถ้าเราเอาใบไม้มาถมไว้ปิดไว้นะ
อุ้ยทางนู้นสวยมากเลยทางเธอน่ะ
มาคุม เอื้อมมา
ไม้เอื้อมไม่ถึงเธอเก็บเลย
เหรอ
เดี๋ยวเราจะเก็บตรงนู้นอุ้ยแต่เราไปไม่ได้มันติดไม้
เอา เธอก็เดินอ้อมไปสิ
มันติดไม้มันติดไม้สิ
นี่แหละ
ได้อยู่
ได้ชะอมหนึ่งกำมือได้เห็ดฟางสองดอก ได้เห็ดปวกสองดอกโอ้ยเหลือกินแล้ว
โอ้ได้อยู่ FC ได้อยู่
โอ้ยน้องนาเดียก็กินนะแกงเห็ดนะ
โอ้
ขนาดแม่ดา ทำอะไรนะ เขากินแกงเห็ด เขาก็ชอบกินแกงเห็ดคือเดี๋ยวนี่ไม่ได้เอามีดใหญ่มานี่มาตัดต้นที่มันสูงๆมันจะได้
โอ้
ไม่ขึ้นสูง
เนาะ
จะได้ก็ขึ้นสูง โอ้ยสิสวยมากเลย
สวยจริงๆ
ถ้าเราเก็บนะ
โอ้ยมันที่มือคอย
ทางนี้มันขึ้นสูง
มันที่มือฉัน
มันต้องใส่ถุงมือนะ
โอ้ยมันที่มือฉันเธอ
มันต้องใส่ถุงมือ
ว้าย
มีหมกพริกน้ำเด้อนี่ หมกพริกที่ปลูกไว้
โอ้ย งาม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 
อันนี้เอื้อมมาถึงแล้วนี่ โอ้ยเนาะ
โอ้ยมดแดงมดดำก็เฝ้าเนาะ เขาห่วงมากเลยนี่
นี่ถ้าเอามีดใหญ่มานะ
เขาห่วงชะอมเขานี่
โอ้ยมีดหน่อยกับตาใจเป็น สับให้มันแตกใหม่ให้มันเตี้ยลง โอ้ยเนาะ
ไอ้ตะนู้นก็ไอ้ตะนี้ก็อ่ะ
หนามมันแหลมคมมาก
โอ้ย ไปล้าง หากินหาอยู่ FC เอ้ย
ทอดใส่ไข่เนาะเอ็นเนาะ ทอดใส่ไข่
โอ้ทำน้ำพริกนี่ FC นี่
โอ้
เราจะไปจิ้มน้ำพริกนะ FC นี่
ไหนของแอนโอ้
นี่งามไหม
งามงาม
สวยเนาะ ไปหา
หน่อไม้
เก็บยัง
ไม่เก็บแล้วหน่อไม้หวาน
เหรอ
นี่
อุ้ย
บอกป้าเอาไปผัด
โอ้หน่อไม้หวานบ่
เอาไปต้มหน่อไม้หวานเอาไปลวก
นี่นะคะ FC
หน่อไม้หวานนะหน่ออุ้ยงาม
อุ้ยเห็นดอกเหลืองๆหรือว่าแดงเห็ดละโงก <laughs> นี่นะคะ หน่อไม้เนี่ยไม่มีใครมาเก็บกินเลย
อุ้ยหน้านี้หน่อไม้มันออกเยอะแล้วไม่มีใครกิน
ออกเยอะมากเลยไม่มีใครกิน
เรากินจนอิ่มแล้ว
นี่นะตรงนี้จะอมมีหรือเปล่า คงมีแต่ต้นสูงๆอ่ะนี่นะคะ
มีจัง
พาไปหาเห็ด FC
ได้เยอะอีกบ่
หาเห็ด อ๋อแสดงว่าตรงนี้มันเคยออกใช่ไหม
นี่ถามคนเลี้ยงวัวควายนะ
โอ้โห
เขาบอกว่ามันออกตามนี้แหละนี่ไปแล้ว
เหรอ มันออกตามนี้เลย
ออกแนวนี้เลยนะนี่
เหรอ เอาไป
มาลุ้นกัน ถ้าเราเจอเต่าเราจะทำยังไงเอง
เราเจอเต่าเราก็เอาไปปล่อยสิ
เนาะ นี่เต่าเพชรนะ มันอยู่ในป่าเพชรนี่แหละมัน
โอ้
ก็หากินเห็ดเหมือนกัน
ไม่เป็นไรให้เขาอยู่
เฮ้ยข้าวเรางามเลย
ข้าวเริ่มเขียวแล้ว FC หนู
โอ้ข้าวเริ่มงาม
นี่นะคะข้าวเริ่มเขียวแล้ว
วันนี้ทำไมมีแต่ความว่างเปล่า ได้แสงวะเนาะมือนี่
ดาด้าบอกว่าวันนี้ทำไมมีแต่ความ
เฮ้ยเห็นแล้วหนึ่งดอก
ไหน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 
นี่
ไหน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 
นี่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 
นี่นี่นี่ทำไมต้องเดินไปนี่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 
เอาก็มันยังไม่ถึงอุ้ยสองดอก
โอ้ ยโอ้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 ยจริงด้วยจริงด้วย FC เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ดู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 
นี่ โอ้ยแต่ว่ามันดันด้นขึ้นมาแล้วมันติดรากไม้จนยอดมันหักเลยนะแอน
โอ้ โอ้ FC โอ้ยเราเพิ่งเคยเห็นโคนบอก
นี่
โอ
ยอด้มันหักเลยนะ
เอามันหักแล้ว
เออนี่เพราะมันดันด้นขึ้นมา
อุ้ยไม่ใช่สามดอกบนนี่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 เอาไม่ใช่เหรอ
อ๋อมาแมน โอ้ยมันด้นขึ้นมาแล้วมันติดรากไม้เนาะ
เห็นแล้ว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 สองดอก
เออ เอา ได้เห็ดปวกสองดอก
ว้าย
มันหักเลยพี่น้องเพราะมัน
เออ
แข็งเกินไปเห็นไหม
ได้เห็ดปวกสองดอก FC เอ้ย
เออหักเลยนี่
เออเอา
แต่ยังสวยอยู่ มันรากไม้มันเยอะเด้ม้
โอ แกบอกว่ามันออกอย่างนี้ไปเลยเหรอ
เออออกไปเลยออกเป็นแนว
โอ้ FC เขาบอกอ้าวทำไมมันติดกัน
เป็นแนวไปเลย ขายาว
ขายาวใช่ไหม
ได้สองดอกพี่น้อง
อ๋อ เราอยากเห็นเห็ดปลวกแบบมันออกเต็มเลยนะ
ไปเราไป
FC นะ
อยากเห็นแบบมันออกพร้อมกันเนาะ
เออนี่นะคะ นี่
แต่ว่าอันนี้คือเขาอยากให้เราได้เก็บทุกวันอยากให้เราได้
เออนะเราก็เดินดูเฉยๆ
ก็เลยออกทยอยออกทยอยออกไป
FC ถ้าเจอก็ดีไม่เจอก็ไม่เป็นไร
มันก็ออกตามนี่แหละมันก็ออกทุกวันออกวันละ 4-5 ดอก2 ดอก 3 ดอก
เออ อันนี้ไม่เห็นแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วก็กลับ
ไม่มีแล้ว FC เอ้ยได้สองดอก
หาปู หาปูดูข้าวงาม
ไปหาปูดูข้าวงามกันเถอะ
มันก็ให้เราเก็บทุกวันออกทุกวัน
ข้าวงาม
ข้าวงามข้าวงาม ถ้าเจอปูแล้วก็
ข้าวงาม FC ให้ดู
ปู นี่
อุ้ยตรงนี้เริ่มเขียวแล้วนี่
เริ่มแล้ว
นี่ทางนี้เริ่มเขียว FC โอ้โหดูเริ่มกลมกลืนกับต้นหญ้าแล้วเนี่ย โอ้ดูต้นข้าวนะพี่น้องเด้อ
ส่องปูที่ส่องปูดูที่มีปูไหม
เอาเธอจะหากระปูบ่
เอ้า จะหาเก็บเอาเบิดแล้วเนาะ
โอ้ย เอา
เห็นปูกับปู
เฮาบ่ได้กินเจเฮาก็บ่ได้หากระปูแล้ว
อ๋อ
เออเราก็หาผักหาอย่างไป
เห็นปูก็จับปูเห็นปลาก็จับปลานี่
เออเนาะ เออ
แปลงนี้มีปลา
ฮะ
แปลงนี้มีปลา
ไป ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปลามันคงจับไม่ได้อยู่ในน้ำ
ดูข้าวโอ้ยหลังบ้านยาชีก็เขียวแล้วนี่
มันไม่ได้จับง่าย เออ
เออ หลังบ้านยาชีก็เขียวชอุ่มแล้ว
น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง
เออเนาะพี่น้องเอ้ยจริง
ใสไหลเย็นเห็นตัวปลาแต่ไม่มีปลาแอนถ้าเราซื้อลูกปลาพันปลาเอามาปล่อยในทุ่งนาข้าวเนาะมันก็จะช่วยกินหญ้าให้เราด้วยนะ
FC ดู นะโอ้ ดู นะ FC นะ เลอโอ้โหดีๆค่ะเขียวขจีมากเลยนะคะ
ถ้าหญ้ามัน ก็กินไม่ได้มันก็กินไม่ได้ ไป เดินไปทาง
ดูสวนพี่ยูโรก่อนดูสวนพี่ยูโรก่อน
นี่ต้นกล้วย
โอ้นี่ไง
ออกไปแล้ว
นี่ค่ะปลูกอะไรไว้บ้างไปดูสิ
มะละกอ
โอ้ปลูกอะไรไว้บ้างนี่
เนี่ยแล้วจะปลูกข้าวโพดปลูกฟักทองฟักหอม
เออ
ปลูกข้าวโพดสาลี
โอ้ เห็นไหมนี่
นี่ไงละมุด
โอ้ยนำเสนอภูมิใจนำเสนอ
ละมุด ละมุดละมุด
ละมุดละมุดนี่ละมุด FC
อันนี้ลูกอะไรนะลูกใหญ่นะ
นี่ละมุดพันธุ์ อะไรกระสวยกระสวยมาเลย
ที่เขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้มะละกอพันธุ์บ้านๆอุ้ยนี่เอง
เฮ้ยอะไร
เจี๊ยบ
ฮะ
น้อยนา
น้อยนะ
อันนี้ไม่ใช่พันธุ์ยักษ์นะอันนี้
เฮ้ยพันอะไร
พันธุ์บ้านๆ
พันบ้าน
เฮ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่ามะเขียบหนังภูพาน
เอา มาเขียบหนังภูพาน
นี่ต้นละ 20 บาทอุ้ยกำลังแตกยอดงามเลย
โอ้โห มาเขียบหนังภูพาน
ได้กินไวได้
เฮ้ย ต้นมันไม่ใหญ่ใช่ไหมน้อยนาน่ะ
ไม่ใหญ่หรอกเวลาเราจะโค่นก็ง่าย ต้นมัน
แล้วนี่อะไรนี่อะไรเนี่ย
อุ้ยอันนี้มะเมา
โอ้หมากเมา FC
เวลาเราอยากกินเปรี้ยวปากเราก็มาเก็บเอา
โอ้อันนี้ต้นใหญ่เนาะไป
หมากเมา เดี๋ยวฝูงนกก็จะมาบินมารวมตัวกันที่นี่เวลาหมากเมาออกนี่เราไม่ทันนะพี่น้อง
เอานำภูมิใจนำเสนออีก
อันนี้
อันนี้ต้นกล้วย
มะละกอฮอลแลนด์มะละกอฮอลแลนด์
มะละกอฮอลแลนด์นะสวนพี่ยูโรที่บางปู่นะ FC
นี่อันนี้ก็ละมุดพันธุ์อะไรนะลูกกลมๆน่ะ
พัดเหมือนกันเหมือนกัน
ไม่ใช่คนละพันธุ์
คนละพันบ่
เอามาคนละพันธุ์
เอ้าเหรอ
ต้น
เอ้าเหรอโอ้
จะเอาเหมือนกันได้ยังไงเราจะต้อง
โอ้มีหลากหลาย
มีหลากหลายสายพันธุ์
อ้าวโอเคโอเค หลากหลายสายพันธุ์เอา
โอ้อันนี้เป็นกล้วยลูกใหญ่กล้วยน้ำว้า
โอ้นี่อะไรนี่
อุ้ยอันนี้น้อยยุง
น้อยนง น้อยนง
แต่ว่าลูกละกิโลน่ะนะ
ว้า
อุ้ยลุ้น
โอ้โหลุ้น
จะออกลูกหรือเปล่า
จ้ะ ขอบคุณพี่ยูโรนะคะที่ปลูกไว้ให้เรารับประทาน
เจ้าของยังไม่ได้อนุญาตเลยอนุญาตเองนะอุ้ยกล้วยน้ำว้าเราก็ได้ใช้ใบตองเราก็ได้หัวปีไปต้มยำอีกนะ
เอ้า ก็ในอนาคตพี่ยูโรอยู่ต่างประเทศไง นี่ทุเรียนเห็นไหมเนี่ยทุเรียนถ้ามันสุกก็เสร็จเราไง
ทุเรียนกำลังงามเลยแอนอุ้ยเนาะ
นี่ไง นะ
อุ้ย
เอ้า
อยากจะเห็นจังเลย
ก็ในอนาคตพี่ยูโรอยู่ต่างประเทศไงก็เราก็อยู่ที่นี่ใช่ไหมเราก็บอกพี่ยูโร ทุเรียนเด้อ เอาไป
อยู่หลังบ้านใครเนาะนี่
เอาคนปลูกก็มีสิทธิ์กินด้วยไง ก็มาปลูกกระดาษ
ลุ้นลุ้นลุ้น
ไง
FC
ลุ้นให้แต่มันเกิดให้มันเป็น
เอาใจช่วย เอาใจช่วยให้
นี่เห็นไหมสองต้นเลยเห็นไหมเนี่ย
อันนั้นอันนี้พันธุ์เขาบอกว่าทนแล้งทนฝน
พันธุ์ทนแล้งทนฝนใช่ไหม
พันธุ์ทนแล้งทนฝนแต่พันธุ์นั้น
เดี๋ยวนี้เขามีทุเรียนแคระด้วยนะ
เหรอ แล้วพันธุ์นั้นน่ะเขาบอกว่าทุเรียนภูเขาไฟ
ภูเขาไฟมาอยู่ที่จำปาดงเลย
<laughs> ทุเรียนภูเขาไฟมาลุ้นกันนะ
ฮะ
มาชมสวน
อ๋อมา ส่องทุเรียน <laughs> ไม่มีลูกก็จองไงเอ้าคนปลูกก็มีสิทธิ์จองไง
เพราะว่าเห็นของลุงมันโตแล้วไง
ใช่ของลุงโตแล้วของลุงโตแล้ว
ลุงก็ปลูกกล้วยนี่แหละใส่แม่ดาก็เลยเรียนแบบลุง
อ๋อ
ปลูกกล้วย
มาหล่อเลี้ยงเขา
ให้มันมีร่มเงาบังแสงแดด
ให้มีอ๋อ
ให้มันมีร่มเงาบังแสงแดดไง
นี่ค่ะมีสองต้น
ฮะ
อะ
เฮ้ยทำยังพ่อยัง
โอ้เพิ่งมะขามหวาน
นี่ไง
โอ้มะขามหวานภูมิใจนำเสนอ
แต่ว่ามะขามหวานนี่ปลูกยังไงก็เป็น
เพราะว่า
มันทน
มันทน <laughs> ต้นมันจะใหญ่ไหมมะขามหวาน
แล้ว ใหญ่สิ
ว้าใหญ่มาก เอา
เฮ้ย
ต่อไปภูมิใจนำเสนอ
ไฟหวาน
มะไฟหวานโอ้ FC ดูต้นมะไฟสูงกว่าเอสเอ็นอีกเดี๋ยวเอ็นไปยืนให้ดูนะ
มาลุ้นกันว่ามันจะหวาน แต่ว่าเราตอนไหม เราตอนให้มันเตี้ยไหม
ฮะทำไมต้นมันสูงจังเลยเนาะ
ถ้ามันสูงมากับเขา
เหรอเดี๋ยวไปดูสิ เอาตั้งแล้วมันก็ตีลังกา
ถ้าเราอยากให้มันเตี้ยนะเราก็นี่ ช่วงนี้มันยังไม่แข็ง นี่เราก็เอาขวดน้ำมาผูกใส่คอมันไว้
เอาเลย
แล้วมันก็จะงอกขึ้นมาแล้วก็เตี้ยอุ้ย
เอาเหรอ อุ้ยดูสิเอาเธอลองปล่อยให้มันสูงดิเธอลองปล่อยให้มันสูงโอ้ยโอ้
เพราะว่า ถ้า เฮ้ย
FC ดู
เราจะปีนนะเราจะปีนมันก็ลำบากนะ
อ่ะเธอลองยืนดีๆสิระหว่างต้นมะไฟกับใครสูงกว่า
นี่ โอ้ยไม่ได้สูงกว่าแต่ว่าปีหน้านะรับรองว่ามะไฟสูงริ้วเลย
โอ้ FC ดู เอ็น
หรือแต่ว่าเราตัดนี่ไหมให้มันเหลือแต่สองนางนี่ไหม
ฮะ
เราตัดอันนี้ไหมให้มันเหลือแต่สองนางเตี้ยๆไหม
เหรออ๋อมันตัดได้ใช่ไหม เสียดายละสิ
ไม่เราทำให้มันเตี้ยก็ได้นี่
เออเอา
เราก็โน้มถ่วงลงมาแล้วมันก็จะงอขึ้นไป
เออ เอาเธอมีวิธีจัดการแบบไหนจัดการได้
เดี๋ยวต้องถามท่านผู้ชมก่อนว่า
เออโอเคนะ FC
เอาแบบหรือว่าจะโน้มถ่วงหรือว่าจะเอาอย่างไรคอมเมนต์ได้นะคะ
เออ เอา อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC
เราก็ได้มาแล้วนะคะ
เดินเยี่ยมชมเก็บ
ได้เห็ดมาสองดอก
เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะด้านหลังนะคะนี่ค่ะเราก็ได้ผัก
อุ้ย
นี่ไปกินกับน้ำพริกนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะดูคลิปไปน้อย5 นาทีนะคะ FC ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ